อะไรอ่ะ เอ้ยขอบคุณค่ะ
ไอ้นี่ยังไงพี่
มันเข้าได้ไงเนี่ย
ผมมีเครื่องเจาะนะครับ เจาะเองไม่ต้อง อันนี้จะให้พี่เจาะให้ไหมนะ เอาไหม
มันจะเสียเวลาเลย
ไม่เสีย
มีสองเรื่องอะไรก็ได้
เออไปเจาะ
Thank you เฮ้ยเช็คยังไม่ใส่ได้ป่ะ
อืม
จะบอกว่าถ้าไม่ได้ก็ให้มันหาให้ใครก็ได้เพื่อนเขาอ่ะ
เดี๋ยว
เอา
จริง
ทำไมเราใจตรงกันวะ
แล้วมันไม่น่าเราถึงได้มาตอบ
เดี๋ยวแม่มันนั่งปวดเลยนะ ตรงสรุปนะ
นี่พี่คิดเอง
จริงๆมันต้อง
อืม
เกณฑ์มันมีว่าต้องได้เท่าไหร่ได้ไหนเท่าไหร่ถึงจะสรุปออกมาว่าผ่านไม่ผ่านได้
แต่นี่ผมว่ามันจะวิ่ง ลากไปเพื่อนผมให้มา
เหรอ
ดี
นี่ไงเนี่ย
นะเอาแบบสมมติเป็น20 คนเนี่ย
ต้องเปลี่ยนแล้วอะไรอย่างนั้นอ่ะ
มันเอาตัวเลขคูณมาเลยไม่เป็น20 แต่ตัวผ่านนะ100
ต้องเบอร์โทรที่
กว่า
คิดมาเมื่อคืนนี่นี่
ปวดหัวต้องมานั่งหาร ต้อง
ใช้ตัวอะไรบ้างของท่านไหน
เอาง่ายๆเอาห้าด้านมาหารเฉลี่ยเอา วิธีง่ายที่สุดจริงๆเกณฑ์มันเรียกนี้แล้วบอกให้แต่จำนวนคนบางคนใส่ร้อยละที่เป็นย้อนคิดเปอร์เซ็นต์ไปคนออกมาอีก บางคนก็แบบเพิ่มแบบไปปรับแบบใส่ไม่ผ่านมันด้วยก็มาวางแล้วทำไมมันเลยช่องนะ แต่ละลง ชาวก็ให้มีตรงนั้นให้รัฐสภาส่งนะ สมรรถนะฉลาดรู้ นอกบำรุงไม่แต่แบบเปล่า ส่งพลังบุญมา ส่งลงไม่แต่แบบเปล่า
เขาลองไม่ดีนะ แต่ว่าแต่
บางคนเอาคุณลักษณะคนสวยมาส่งมาเละ ไม่เป็นไรตัวนี้ด้วยนะ